เครื่องพิมพ์แบงค์ ที่ทุกคนมี แต่ยังไม่เคยเปิดใช้ คุณรู้ไหมในบ้านคุณมีเครื่องพิมพ์แบงค์อยู่แล้ว แต่คุณไม่เคยใช้มันเลย วันนี้ผมจะพาคุณมาค้นหาเครื่องพิมพ์เงินที่คุณมีอยู่ในตัวเอง และวิธีเปิดสวิตช์มัน เพื่อให้เงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุดนะครับ เครื่องพิมพ์แบงค์คืออะไร เวลาเราพูดถึงคำว่าเครื่องพิมพ์แบงค์เนี่ย คนจะนึกถึงเครื่องจักรของธนาคารชาติ หรือโรงพิมพ์ธนบัตรใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเครื่องพิมพ์แบงค์ที่แท้จริงก็คือ ความสามารถในการสร้างรายได้ซ้ำๆ โดยไม่ต้องแลกเวลาด้วยแรงนะครับ เช่น รายได้จากค่าเช่า เครื่องพิมพ์แบงค์จากทรัพย์สิน ดอกเบี้ยจากเงินลงทุน เครื่องพิมพ์แบงค์จากแบงก์การเงินนะจากแบงก์จากการเงิน Commission Overriding จากประกันชีวิต คือเครื่องพิมพ์แบงก์จากผลงานทีมงาน นะ ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆนะครับ นายเอเป็นมนุษย์เงินเดือนรายได้ 50,000 บาท เขาได้เงินเฉพาะตอนทำงาน ถ้าไม่ทำคือไม่ได้เงิน แบบนี้เรียกว่าแรงพิมพ์แบงค์คือต้องปั่นเองทุกวัน ตัวอย่างต่อมานะครับ นางสาวบีทำงานที่ปรึกษาประกันชีวิต มีลูกทีม 10 คน ทำยอดรวมได้ทุกเดือนแม้หยุด 3 วัน รายได้ก็ยังเข้า เพราะเคยปลูกต้นไม้ไว้แล้ว แบบนี้คือเครื่องพิมพ์แบงค์รายได้ซ้ำแบบ passive income นะ คำถามชวนคิดวันนี้คุณใช้แรงหรือใช้ระบบสร้างเงิน เครื่องพิมพ์แบงค์มีกี่แบบครับ แบบสร้างทีเดียวใช้ได้นานนะครับ เช่น หนังสือ คอร์สออนไลน์ ผลงานดิจิทัล คนซื้อเมื่อไหร่ก็จะได้เงินนะเราทุกครั้งนะครับ แบบปลูกทีมนะครับ เช่น อาชีพตัวแทนประกันชีวิต ที่สร้างทีมเมื่อทีมขายเราก็มีรายได้ เหมือนเราติดตั้งเครื่องพิมพ์เงินไว้หลายจุดในประเทศนะครับ แบบสะสม เช่น ทำยอดขายประกันระยะยาว คอมมิชชั่นรายปี เบี้ยประกันต่ออายุทุกปี ทำวันนี้แต่ได้ต่อเนื่องหลายปี วิธีเปิดสวิตช์เครื่องพิมพ์แบงค์ของคุณนะครับ ข้อที่ 1 เริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิด ว่ารายได้ไม่จำเป็นต้องมาจากแรง ข้อที่ 2 ครับ หาอาชีพ ช่องทางที่สร้างรายได้แบบซ้ำได้ Recruiting Income ข้อที่ 3 ครับ หมั่นพัฒนาตัวเอง ความรู้คือฟีดน้ำมันให้เครื่องพิมพ์ทำงานนะครับ ข้อที่ 4 ครับ สร้างทีม เพราะทีมที่ดีคือการขยายเครื่องพิมพ์ของคุณแบบไร้ขีดจำกัด ในอาชีพที่ปรึกษา ทางการเงิน เราคือเจ้าของเครื่องพิมพ์แบงค์ที่สร้างรายได้ทุกเดือนแม้ไม่ได้ทำงานตลอดเวลา คุณไม่ต้องเป็นเศรษฐี เพื่อมีเครื่องพิมพ์แบงค์แต่คุณต้องเริ่มคิดแบบเศรษฐี เพื่อสร้างมัน คนฉลาดใช้แรงทำเงินแค่ช่วงแรก แต่สร้างระบบให้เงินทำงานให้เขาตลอดชีวิต ถ้าคุณอยากรู้ว่าเครื่องพิมพ์แบงค์ของคุณคืออะไร และจะเริ่มเปิดสวิตช์มันยังไง ทักผมมาได้เลยนะครับ เพราะทุกคนมีเครื่องพิมพ์แบงค์แต่คุณยังไม่ได้เปิดใช้มันนะครับ หากคุณกำลังมองหาอาชีพที่มีรายได้ซ้ำได้ทุกเดือน มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินกับ Rabbit Life กับพวกเรา Innovation Group นะครับ สนใจ ทักเซตมาคุยกันนะครับ